ได้มาถ่ายรูปเพื่อโชว์ไปถึง จังหวัดอื่นๆนะครับ นี่ครับ เห็นพี่น้องทุกฐานนะครับ ได้มามีเจ้าหน้าที่ มี ช่วยกันดูแลนะครับมีซ่อท่อไล่ไล่ถันก็ได้มารวมกิจกรรมกันตรงนี้ แต่งตัวสวยๆเมื่อเจ้าต่อวันนี้ก็ช่วยวันนี้นะครับ มันลอยกระทงก็ไว้ช่วยว่าเพื่อนกันเลยปั่นปลื้มปลื้อกัน ครับ ขอบคุณพี่น้องอีกครั้งนะครับพี่น้องครับ มาลอยกระทงอำเภอพระแสง ครับ เราจะจัดให้มีขึ้นทุกปีปั่นปลื้มปลื้อจัดได้ก็จัดให้ยิ่งใหญ่ นะครับ เพื่อพี่น้องเป็นหน้าเป็นตาให้กับพี่น้องคนอำเภอพระแสง นะครับอำเภอใกล้เคียง อำเภอเวียงสาตุงล่วง เข้ามาลอยกระทงกันตรงนี้ครับ จริง